คุณลีกีซานนะครับนักร้องเกาหลีใต้สายบัลลาด อาร์ แอนด์ บี และก็ยังเป็นนักแสดงด้วยเนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าลิซ่าแห่งแบล็กพิงค์คือผู้หญิงในอุดมคติของเขาแถมได้อธิบายด้วยนะครับว่าลิซ่านั้นถึงแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ว่าเธอนั้นก็น่าทึ่งมากจริงๆสวัสดีคนไทยและพี่น้องชาว เอ อี ซี รวมไปถึงวัยรุ่นเมกาที่มีหัวใจลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI Channel ครับและก่อนเข้าเนื้อหาข่าวนะครับผมมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเนื่องจากว่าตอนนี้นั้นทางช่อง ARAI Channel นั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะทำให้การค้นหาบน YouTube นั้นยากขึ้นเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ผมโปรดกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ
뭐야 저게?
และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาข่าวที่มีอยู่นิดหนึ่งเนี่ยนะครับผมขออนุญาตบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่าลีกีซานนั้นได้กดติดตามลิซ่าใน Instagram ด้วยและเขาน่าจะชื่นชอบและหลงไหลในตัวลิซ่ารวมไปถึงความสามารถของเธอจริงๆครับโดยเรื่องนี้นะครับคุณลีกีซานได้บอกว่าลิซ่าคือผู้หญิงในอุดมคติของเขาผ่านในรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์อย่าง Video Star ทางช่อง เอ็น บี ซี วัน ที่ออกอากาศเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานี้เองโดยในรายการนี้นะครับเขาได้มาออกรายการนี้พร้อมกับเพื่อนของเขาทั้งสามคนซึ่งหนึ่งในสามคนนั้นหลายท่านน่าจะทราบกันดีครับนั่นก็คือคุณฮงซอกซอนดารานักแสดงเกาหลีใต้วัยสี่สิบเก้าปีที่หลงไหลประเทศไทยเอามากๆเขาชอบอาหารไทยมากจริงๆครับคนนี้และอาหารอย่างหนึ่งที่เขาโปรดปรานมากนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองครับและอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือคุณจินลีฮันนักแสดงเกาหลีใต้วัยสี่สิบสองปีส่วนคุณลีกิซานนั้นอายุสี่สิบเอ็ดปีถ้าไม่บอกอายุเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าโอ้โหหล่อหน้าเด็กรวยอีกต่างหาก <laughs> นอกเหนือจากสามเพื่อนซีนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังมีดาราหญิงร่วมรายการอีกด้วยครับโดยในรายการพิธีกรหญิงนั้นได้ถามประมาณว่าผู้ชายหรือผู้หญิงในอุดมคติของผู้คนนั้นคือใครแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคุณจินลีฮันนะครับหนึ่งในสามโอป้าได้เลือกคุณคิมโกอึนโดยเขาได้บอกว่าคุณคิมโกอึนเนี่ยนะครับมีความเป็นผู้นำและมีดวงตาที่สวยนั่นเองส่วนคุณลีกีซานนะครับเขาได้บอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่สวยและฉลาดพอเขาพูดเสร็จนะครับเขาก็เขินอันนี้เขินจริงเลยเขินม้วนเลยครับคุณผู้ชมครับเขินแบบร้อนเผาๆเลยจริงๆ <laughs> พอถึงคิวคุณลีกิซานนะครับเขาได้บอกว่าลิซ่าครับลิซ่าคือผู้หญิงในอุดมคติของเขาพิธีกรหญิงในรายการนี้ตกใจกันทุกคนครับกับคำตอบส่วนเพื่อนของเขานั้นอย่างคุณฮงซอกสอดขำหัวเราะออกมาเลยผมว่าเขาคนนี้น่าจะต้องรู้เรื่องเยอะอย่างแน่นอนเพราะเขาคือเพื่อนกันแถมคุณฮงซอกซอนเนี่ยชอบมาเมืองไทยดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนพูดเรื่องไอดอลที่มาจากประเทศไทยให้เพื่อนเขาฟังก็ได้อันนี้ผมเดาเอานะครับไม่ต้องเชื่อผม <laughs> เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าเขาไปชอบลิซ่าตอนไหนฉะนั้นอันนี้ผมก็เดาเอาก่อนนะฮะคุณลีกิซานนะครับเขาได้ให้เหตุผลที่เลือกลิซ่าว่าเป็นสาวในอุดมคติว่าลิซ่าสวยและฉลาดเขาอธิบายเพิ่มด้วยประมาณว่าถึงแม้ว่าลิซ่าจะอายุยังน้อยแต่ลิซ่าเธอก็น่าทึ่งมากการหลงไหลในความฝันคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดนั่นเองความหมายมันก็จะประมาณว่ามีความฝันในวัยเด็กแล้วสามารถทำขึ้นมาได้ในตอนโตสิ่งนั้นคือที่สุดนั่นเองประมาณนี้ครับและนั่นคือที่มาของคำว่าผู้หญิงในอุดมคติของคุณลีกีซานครับคุณลีกีซานเอาจริงๆเขาดังนะครับคุณผู้ชมครับและเพลงฮิตแนวบัลลาดของเขาก็มีเพลงประกอบซีรีส์ก็เพราะหน้าตาก็หล่อหุ่นก็ดีแต่ต้องขอโทษทีโดนไปต่อแถว <laughs> <laughs> และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดแชร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ